สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Odoo by ซี ยู ผมได้สาธิตวิธีการสร้างสินค้าและบริการสำหรับงานขาย แล้วก็วิธีการสร้างข้อมูลลูกค้าไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสมมุติว่าตัวเองเป็นทีมเซลล์แล้วเราจะทำการออกใบเสนอราคารวมถึง การยืนยันใบสั่งขายซึ่งเป็น sale order ในระบบของ Odoo กันนะครับ มาลองดูเลย เข้าไปในระบบของ Odoo นะครับ แล้วก็ไปที่เซลล์ ตรงนี้เนี่ยหน้านี้จะมีเมนูตรงนี้นะครับ จะเข้าไปที่ Order Quotation คืออะไร คือ Quotation ก็คือ ใบเสนอราคานะครับ Order ก็คือใบสั่งขาย ในที่นี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นใบยืนยันการอนุมัติสั่งซื้อสินค้าจากของลูกค้านะครับ Quotation Template คือรูปแบบของใบเสนอราคา เพื่อลดการ ป้อนข้อมูล ต่างๆ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเพื่ออธิบายในส่วนของ quotation template นะครับ Customer ก็คือลูกค้า เรากำลังจะเริ่มทำการขายแล้ว ทีนี้เราออกใบเสนอราคากันก่อนนะ ก่อนจะ ขายของเราก็เสนอราคาลูกค้าก่อน ผมขอไปดูลูกค้าของเราก่อนนะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับใน Contact Master อ่ะ เจอแล้ว บริษัทนี้นะครับ เดี๋ยวสมมุตินะครับ อันนี้เป็นสมมุติ ว่าบริษัท เนี้ยบริษัทเจริญหัวภาพ
เจริญรูปภาพจำ
เนี่ยบริษัทเจริญหัวภาพจำกัดเนี่ยต้องการให้เราเสนอราคา เสนอ ราคาสินค้าให้นะครับ ผมไปดูสินค้าในระบบหน่อย ว่าเขาต้องการอะไร อันนี้สมมุตินะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันมีใน on hand ก่อน ก็จะผมขอเสนอนี้ iPhone สิบสาม Pro กับชุดสายชาร์จละกัน เพราะว่ามี on hand อยู่ในระบบนะครับ ไปที่ quotation นะครับ อันนี้เราจะสร้างใบเสนอราคาแล้วนะครับ ไปที่ create ครับ ในบริษัทนี้ บริษัทเจริญหัวภาพ บริษัทชื่อดีมากเลยนะครับผม customer เราใส่ไป invoice address เป็นที่อยู่ใบแจ้งหนี้นะครับ delivery address ก็เป็นที่อยู่ในการจะส่งสินค้า ซึ่งตรงนี้เนี่ย ระบบก็จะเอามาจาก Contact Master ที่เราสร้างไว้ของบริษัทเจริญหัวภาพนะครับ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือ ไม่ใช่เนี่ย เราสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ Customer Reference ซึ่งอาจจะหมายถึงเลขที่ พี โอ ของลูกค้าก็ได้ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ไม่ได้สำคัญอะไร Expiration ตรงนี้ก็เป็น เหมือนกับ วันหมดอายุของใบเสนอราคาของเรา ซึ่งเราจะกำหนดไว้ว่าให้ลูกค้าเนี่ยทำการ สั่งซื้อกับเรา ก่อนที่ ใบสั่งใบเสนอราคาเราจะหมดอายุนะครับ เช่นเรากำหนดเอาไว้ วันที่สาม นะครับ Price list คือรูปแบบของราคาขาย ในส่วนของ Price list เนี่ยผมก็จะขอแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อจะอธิบายให้ละเอียดได้มากขึ้น ต่อมาที่ payment term เป็นระยะเวลาของการชำระเงิน คุณจะให้เท่าไหร่ล่ะ สิบห้า วัน ยี่สิบเอ็ด วัน สามสิบ วัน หรือ จะเป็นวันอื่นที่ไม่มีในระบบตรงนี้ก็ได้นะครับ สร้างขึ้นมาได้ แต่นี้ผมต้องการแค่สัก สิบห้า วัน จากนั้นมาที่ order line ครับ เพื่อที่จะทำการ add product ใส่สินค้าที่เราจะทำการเสนอราคากับลูกค้าก็คือ iPhone สิบสาม Pro ใช่ไหมครับ ลูกค้าต้องการให้เราเสนอมาสัก สิบ ตัว Unit Price Unit Price ตรงนี้ระบบก็มาจากข้อมูลของ Product Master เหมือนกันที่เราสร้าง ไว้ให้กับของ iPhone สิบสาม Pro ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ในแต่ละช่วงเวลา สมมุติว่า ราคามันปรับลดลงมาละ ผมตอนนี้ผมเราขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ละกันนะครับ สินค้าอีกตัวหนึ่งที่ผมจะเสนอให้ลูกค้าก็คือ เป็นชุดสายชาร์จ ชุดสายชาร์จนี่เสนอสักลูกค้าต้องการ สัก ยี่สิบ ชุด เสนอเท่าไหร่ยัง หนึ่งพันสองร้อย อยู่นะครับ ผมก็จะไม่เปลี่ยนราคาขาย แท็บถัดมาเป็น optional product ก็คือ สินค้าที่เราจะเสนอเพิ่มเติมนะครับ กับส่วนของ Auto Info ตรงนี้ผมจะยังไม่พูดไม่ลงรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตเป็นคลิปต่อไปแล้วกัน นะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น และใช้เวลาไม่นานเกินไปนะครับอ่ะถ้างั้นกลับมาที่ Order Line ตรงนี้แปลว่าเราทำเสนอราคาเสร็จ ใส่ข้อมูลเสร็จแล้ว เราก็ไปกดที่ Save ครับ เมื่อเรากด Save นะครับ Status หรือสถานะของใบเสนอราคาตัวนี้ก็เป็น Quotation ก็คือเป็นใบเสนอราคาแต่ยังไม่ได้ถูกส่งไปให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้เราต้องการที่จะดูรูปแบบของใบเสนอราคาเราก่อน แล้วก็มาที่ Print กดที่ Quotation แล้วกดที่ Open นี่คือรูปแบบใบเสนอราคาที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ที่จะไปถึงลูกค้าตรงนี้ พอเราเห็นรูปแบบเราแล้วโอเคถูกต้องแล้ว เราต้องการจะทำการส่ง ใบเสนอราคานี้ไปทางอีเมลให้กับลูกค้าก็กดที่ Send Email ระบบจะ ถ้าเราใส่ข้อมูลใน Contact Master ไว้นะครับ ระบบก็จะจัดการใส่ อีเมลให้เราอัตโนมัติ รวมถึงการ draft อีเมลตรงนี้ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ รวมอ่าซึ่งจะมีทั้งเลขที่เอกสาร เห็นไหมฮะ เลขที่เอกสารและแนบไฟล์เป็น พี ดี เอฟ พร้อมที่จะส่งให้ลูกค้า เสร็จแล้วถ้าเราไม่มีข้อความอะไรที่ต้องแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไรนะครับ เรากด send ตอนนี้อีเมลใบเสนอราคาเนี่ยได้ถึงลูกค้าแล้วนะครับ status ตรงนี้สังเกตว่าจะเปลี่ยนจาก quotation เปลี่ยนไปเป็น quotation sent นั่นคือใบเสนอราคาเนี่ยได้ถูกส่งไปแล้ว และจะมีการบันทึกที่ log note ตรงนี้นะครับ ว่าเราใบเสนอราคาเนี่ยได้ถูกส่งไปแล้วถึงลูกค้าพร้อมกับแนบไฟล์ พี ดี เอฟ ตัวนี้ให้เราด้วยนะครับ ทีนี้ลูกค้าเนี่ยเมื่อได้รับเมลจากทางเราแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ ดูใบเสนอราคาของเรารวมถึง การคอมเมนต์เอกสาร ในระบบเลยเลยนะครับ ซึ่งใช้งานยังไงเนี่ยผมพาไปดูตรงนี้ก่อน Customer Preview ตรงนี้ก็คือเอกสารที่ไปถึงลูกค้านะครับในอีเมล ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะ ทำการที่จะ ตรวจเช็คตรงนี้และก็มีคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์เป็นอักษรหรือแนบไฟล์เป็นไฟล์รูปภาพมาได้ รวมถึง การอนุมัติยอม อนุมัติการสั่งซื้อได้เลยจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเขาโอเคกับข้อเสนอของเรา เนี่ยผมมาเสนอไปส่วนลดไปตั้งเยอะละ ลูกค้าเห็นก็พึงพอใจมากเลย ลูกค้ายอมรับละจากซื้อของจากเรานะครับ ด้วย อันนี้เห็นไหมครับ payment term ก็ สิบห้า วันลูกค้าพึงพอใจกด accept and sign นะครับ ตรงนี้เป็น full name สมมุติว่าชื่อของคนที่อนุมัติ มาก็คือ อ คุณวอดวาย นะครับ ตรงนี้เป็นลายเซ็นของคุณวอดวายให้เขาเซ็นให้เรา ปึ๊บแล้วก็ ลูกค้าจะกด accept and sign มา จากนั้นมาดูที่ระบบของเรานะครับ พอลูกค้า accept แล้วเนี่ย ตรงนี้จะเปลี่ยนสถานะจาก quotation send เนี่ยเป็น sale order นั่นแปลว่าเกิดใบสั่งขายเนี่ย ขึ้นมาแล้วหนึ่งใบถูกไหมครับ log note ตรงนี้ก็จะบันทึก ให้เป็น มีเป็นใบสั่งขายขึ้นมาตรงนี้ พร้อมแนบไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาด้วยนะครับ สังเกตอีกจุดหนึ่งด้านขวามือตรงนี้จะระบบเนี่ยจะโชว์เป็นรูปรถขึ้นมาหนึ่งคัน ซึ่งรูปรถตรงนี้เนี่ยก็จะบอกไว้ว่า ระบบเนี่ยได้สร้างเอกสารขึ้นมาหนึ่งใบแล้วนะครับ เป็นเอกสารซึ่งซึ่งเราเรียกว่า picking เป็นเอกสารที่จะให้ทางฝ่ายของคลังสินค้าเนี่ยจัดเอกสารตามที่ เราเนี่ยได้ขายลูกค้าลูกค้าตอบรับมาแล้วนะครับ ฝ่าย คลังสินค้าก็จะจัด สินค้าให้เราเพื่อเตรียมที่จะส่งสินค้านี้ให้กับลูกค้าของเรา ตรงนี้เนี่ยแปลว่าเซลล์ส่วนเซลล์ของเราเนี่ยได้เสร็จสิ้นในการที่จะออกใบสั่งขายเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็ say yes เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ การออกใบเสนอราคาและยืนยันใบสั่งขายหรือ sale order ในระบบของ Odoo ช่วยให้ทีมเซลล์ทำงานได้ง่ายและ friendly มากๆเลยใช่ไหมครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ